เราจะมีคนคอยบอกให้ว่าเข้าไปปรับแบบไหนเข้าไปปรับยังไงนะคะแล้วก็ ส่วนที่มันสร้างตรงนี้ค่ะมันต้องลองทำเพราะเราพูดจะไม่ได้เข้าใจเต็มร้อยแต่พอเราลองทำอ่ะมันจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์การคอมเมนต์นั่นแหละคือการเปิดการมองเห็นใน Facebook อ่าพอเขาเปิดการมองเห็นเนี่ยค่ะเพื่อนเรามีอยู่ร้อยคนร้อยคนเนี่ย เห็นเยอะขึ้นมากๆสมัยได้ทำทัวร์ได้จะมีเพื่อนซึ่งเราหายกันไปเป็นปีพอได้มาโพสต์แบบนี้ค่ะกลายเป็นน้องคนที่อยู่เชียงใหม่เขาจำชื่อจริงเล็กไม่ได้หาเฟซบุ๊กเล็กไม่เจอเขารู้ว่าเราอยู่ที่นครและอยากไปไหว้ไอ้ไข่ อยากจะติดต่อพี่เล็กแต่หาเฟซบุ๊กไม่ได้ชื่อก็ยากอะเนาะกรกันคุยทองเป็นภาษาอังกฤษอีก พอได้โพสต์แบบนี้ค่ะได้มาเรียนกับดีไอคอนน่ะแค่วันเดียวอะได้โพสต์ไปอะ เฟซบุ๊กมันนำส่งไอ้น้องคนนี้เห็นเฟซบุ๊กเล็ก เขาทักมาทันทีพี่เล็กหายไปไหนมาเอ้าฉันไม่ได้หายไปไหนฉันก็อยู่แต่เฟซบุ๊กมันไม่ส่งแต่พอเราเปลี่ยนวิธีการเฟซบุ๊กส่งเนี่ยผมอยากได้ทัวร์ที่ไปไหว้ไอ้ไข่ที่นครหาพี่เล็กอยู่แต่หาไม่เจอเรารู้ทันทีค่ะเฮ้ยมันคือเรื่องจริงเฮ้ยมันคือ Facebook นำส่งจริงเพราะฉะนั้นแค่ลงมือทำนะคะไหนใครสัญญาบ้างว่าเดี๋ยว